สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าเช้าจากฝั่งอังกฤษจ้ะ มาสวนอีกตามเคยจ้ะทุกคน นะไม่ได้มาทำอะไรหรอกมาดูผักเฉยๆว่าเขาต้องการน้ำไหมเพราะว่าอาทิตย์นี้รู้สึกว่าอากาศมันมันอุ่นขึ้นนะแต่อาทิตย์หน้าอากาศก็จะลดลงเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้อากาศเขาจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ทุกคนนะมันก็จะมีอากาศขึ้นขึ้นลงลงจ้ะร้อนแล้วก็เย็นร้อนแล้วก็เย็นอย่างเงี้ยจ้ะนะร้อนเย็นร้อนหนาวหนาวร้อนอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะในช่วงเนี้ยจ้ะทุกคนมันยังไม่ตายตัวนะบางทีอาจจะมีหิมงหิมะลงมาด้วยเนาะจอยก็เลยมาสวนสักหน่อยแต่ทุกคนไม่ได้มาขนหญ้านะวันนี้ไม่ไม่ไม่มาขนอะไรทั้งนั้น แค่มาดูจ้ะมาดูว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่านกพวกอะไรนะพวกมงพวกแมวนี่มาเขี่ยอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้จ้ะทุกคนไปเดี๋ยวจอยพาดูผักคะน้าก่อนเลยจ้ะทุกคนผักคะน้าจอยก็เริ่มอุ้ยเพื่อนๆเลย เริ่มงามต้นขนาดนี้กำลังกินเลยแหละ นะทุกคนเนาะเนี่ย เขาชอบอากาศเย็นๆน่ะทุกคนนะอากาศเย็นๆ แบบประมาณนี้เห็นไหมต้นเขานี่กำลังอวบ อากาศเย็นๆนี่เขาก็เขาชอบ นี่อย่างเงี้ย งามเนาะ กำลังผัด แบบอร่อยเลยแหละ นี่ อันนี้เขาก็ตายแล้วทุกคนเนี่ยมันเหมือนหนอนกินรากอะจ้ะทุกคน นะอันไหนที่แบบตายก็ถอนทิ้ง นี่ พอได้รับแสงแดดหน่อยเขาก็โอเคดินก็ โอเคอยู่ นะดิน ไม่นั่นมาก ไม่เขาเรียกอะไรนะทุกคน ไม่แห้งมาก นี่กำลังงอกไอ้ผัก กาดเขียวปี เนี่ยจ้ะทุกคนก็จะประมาณนี้ผักในสวนช่วงนี้ อันนี้ขึ้นช่ายของของจีนนะจ๊ะทุกคนแต่ว่า กลิ่นมันก็หอมเหมือนก็ของไทยนั่นแหละนะผักกำลังขึ้นเป็นหย่อมๆอยู่นะ อันนี้จอยโรยเอขึ้นช่ายไทยลงไปด้วยไม่รู้จะได้กินไหม อันนี้ของไทยหรือของฝรั่งนี่ไอของจีนนี่แหละจอยจำไม่ได้นี่ นะจำไม่ได้ ก็จะลดสักหน่อยทุกคน ลดสักหน่อย ข้างบนน่ะ นี่ตรงนี้อย่างเงี้ย ลดสักหน่อย เพราะรู้สึกว่าดินมันจะ แห้งๆไงบอกไม่ถูก มันก็จะแกนๆนะเพื่อนๆนะมันยืดตัว นี่ประมาณนี้ มันก็จะยืดตัวนั่นแหละจ้ะทุกคน ลดสักหน่อย เผื่อบางทีจอยไม่ได้มาไง จอยยุ่ง บางวันอะเพื่อนๆ ลดหน่อย พอให้เขาได้น้ำ จอยก็ได้รดเสร็จแล้วจ้ะรดไม่เยอะ เดี๋ยวมันจะ หนาวทุกคน เพราะอากาศมันจะเย็นลงอีกไง ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ เห็นไหมเนี่ย งามเลย ก็จะประมาณนี้ละจ้ะทางนู้น กินได้แล้ว ถ้าจะกินนะ ถ้าจะเก็บเอาไปพงไปผัดนี่ได้แล้วแต่จอยจะให้เขาลองโตอีกสักหน่อยหนึ่งจ้ะทุกคน ไปะทีนี้ลองไปดูที่อื่นกันมั่ง กุ้ยช่ายจอยก็เอานี่ กำลังแบบงามเลย กุ้ยช่าย แล้วก็ พวกหอมยังไม่ขึ้นจ้ะ หอมนี่จะ กำลังโผล่นี่ หอม หอมกำลังโผล่ อันนี้ก็ ผักอะไรมั่งก็ไม่รู้ทุกคน ผักชงผักชีปะปนกันไปจ้ะ แต่ส่วนใหญ่ผักชีนี่จะกลับบ้านเก่าอ่ะ มันเพื่อนคงจะอะไรกลับบ้านเก่าอยู่อีกอะ มันจากโลกนี้ไปแล้วจ้ะ มันตุย ดู กำลังขึ้นเลย กุ้ยช่าย ต้นเล็ก ต้นเดียว มันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย สวน อืม เราจะลดตรงนี้หน่อย อืม อืม ลดสักหน่อย อืม เดี๋ยวฝนมันจะตกอยู่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย อืม กุ้ยช่าย ไอ้นกมาเขี่ยไอ้ ดอกไม้จอยเพื่อนๆเอ้ย ดอกไม้ป่านะ มาเขี่ยแบบ เอาซะแบบสาเซเฮโลเลย อืม ทำไงได้นะ มันอยู่กับธรรมชาตินะอย่างนี้แหละ รอยไอ้นี่มากัด ตัวทงตัวทากมากัดเพื่อนๆ มันพอได้นะไอ้พวกตัวทากพวกหนูเนี่ย อันนี้ก็คะน้าจ้ะ เบี้ยคะน้า จอยไม่แยก ถ้าแยกปุ๊บอะมัน มันไม่ มันไม่งามเพื่อนๆนะ ก็ปลูกเอามันต้นเล็กๆก็กินต้นเล็กๆนี่แหละ บาง บางท่านบอกว่า ถ้าทำ ถ้าไอ้นี่เนี่ย ต้นใหญ่ๆ แยกมันจะต้นใหญ่ต้นอวบ ไม่เป็นไรจะขอให้มันได้กิน รำคาญหมาข้างสวนมากเลย เห่าหอนดู ได้ยินปะ เห่าหอนกันใหญ่ นี่ คะน้าจ้ะ เบี้ยคะน้า ไอ้ก้าไอ้ผักเสี้ยนเห็นไหมผักเสี้ยนฝรั่งนี่ อันนี้คือผักเสี้ยนฝรั่งแล้วไอ้ต้นเล็กๆก็คือผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ แล้วก็ ต้นกุ้ยช่ายด้วย ปลูกอย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งถ้าผักเสี้ยนนี้เราก็กินอยู่นะทุกคนเนาะ น่าจะ ก็จะประมาณนี้ จ้ะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละเนาะบางท่านถามว่าน้องจอยเพาะยังไง มันถึงขึ้นช่วงหน้าหนาว ส่วนใหญ่จอยอ่ะ จะเอาเมล็ดอ่ะเพื่อนๆ ใส่กระดาษไอ้ kitchen roll เนาะกระดาษ kitchen roll กระดาษไอ้เขาเรียกเกี่ยวกับเอาไว้ในใช้ในในครัวจะไว้เช็ดนู่นเช็ดนี่อ่ะนะ แล้วก็เอาเมล็ดคะน้าเนี่ยใส่ไปในในกระดาษ kitchen roll แล้วก็เอาไป ชุบกับน้ำอุ่นนะเพื่อนนะน้ำอุ่นนะไม่ใช่น้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วทีนี้เราก็เอาไปใส่ในกล่อง Tupperware ปิด ปิดฝาไว้ให้สนิทแล้วก็เอาไปวางข้างๆฮีตเตอร์ จนกว่าเขาจะแทงแทงรากออกมาแล้วเราค่อยพอเขาแทงรากเราก็ค่อยเอามาหว่านจ้ะนะมาหว่านมันก็จะขึ้นบางคนก็เอาหว่านไว้ตั้งแต่ช่วงช่วงหน้าหนาวเลยทุกคนเพราะว่าผักพวกนี้นะเขาเขาทนไงเขาทนหนาวดีจ้ะเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยทันตัวทากอ่ะเพื่อนๆเพราะตัวทากเยอะ พวกทากพวกหนูอย่างเงี้ยในสวนจอยนี่หนูเยอะเพื่อนๆถึงเห็นแมวมากันเต็มนั่นแหละเพราะว่ามันมันมีพวก พวกหนูไง ต้นขนาดนี้ก็กินได้แล้วนะนี่ส่วนใหญ่จอยก็จะเก็บประมาณนี้เพราะว่า เอาปล่อยไว้นานกว่านี้มันจะแกนจะจะกระแด้ง แกนกระแด้งเนาะ ใครรู้จักคำนี้ไหมแกนกระแด้งอ่ะจ้ะ นี่ เอาไปผัด หมูกุ้งหมูกรอบอร่อยเหมือนต้นนี้ก็งามเพื่อนๆงามดีอยู่ ต้นแกนๆก็เอาออก จอยก็ปลูกทุกปีบางทีบางทีบอกว่าไม่ปลูกไม่ปลูกจอยก็อดไม่ได้ทุกคน นะเช่าที่เข้ามาแล้วก็ปลูกปลูกไปซะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ลงทุนซื้อดินเพิ่มไง เพราะว่า มันลงทุนมันมันไอ้นี่ทุกคน มันเปลืองแล้วอะไรดินก็แพงจอยต้องซื้อดินมาปลูกนะผักพวกเนี้ยเอาไปหว่านในในดินในสวนไม่ได้แต่มันเป็นดินเหนียวปนทรายทุกคนดินดินเหนียวดำปนทรายเนาะ มันเหนียวรากผักพวกนี้มันมันมันซอนไซไม่ถึงจะชิมให้ดูเนี่ย กรอบ ยิ่งหน้าหนาวอย่างเงี้ยนะผักมันจะกรอบแล้วมันจะไม่ขม ถ้าหน้าร้อนเนี่ยแดดดีอ่ะ ส่วนใหญ่ผักจะขมจ้ะทุกคนเนี่ยจ้ะแล้วก็ได้รดน้ำเสร็จแล้วนะทุกคนดูเอ้ เขาเรียกอะไรนะ ใบไอ้นี่ใบสะระแหน่จ้ะทุกคนนี่ กำลังขึ้นเห็นไหม ปะปนกับไอ้นี่สตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่จอยไม่ค่อยอยากให้เขาขึ้นเพื่อนๆเพราะว่า มันลามอ่ะ มันลามไปทั่วอันนี้ก็คือ สะระแหน่จ้ะ เมื่อเช้านี้ก็เป็นน้ำแข็งอยู่นะ ตื่นเช้ามา จ้ะ ยากอ่ะยังกองอยู่อย่างนั้น โอเคทุกคนจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจอยก็เริ่มออกดอกแล้วจ้ะทุกคนนี่
ส่วนพริก
จอยเพิ่ง เปลี่ยนดินให้เขาจ้ะนะ เปลี่ยนดินใส่ปุ๋ย จอยก็เลยเอาเอามาวางไว้ตรงนี้ เพราะตรงนี้มันไม่ต้องจำเป็นต้องปิดผ้าม่านนะจะทุกคน มันก็จะได้รับแดดตลอดเวลาตรงนี้เนาะ ออกดอกแล้วเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ไอ้นี่ก็งามงาม ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายทายกับใบ ยี่หร่าจ้ะ จอยว่าจอยจะแยกอยู่ รอให้อากาศมันอุ่นๆก่อนจอยแยกใส่กระถางกระถางเอาไว้ ก็จะเอาไปปลูกไว้ในนู่นแหละ บ้านผัก นู่นแหละจ้ะไอเนี้ยไอ ยี่หร่าส่วนไอนี่ก็ไว้ที่นี่ เอาไว้กิน เนี่ยจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย